สวัสดีด้วยครับผมนะแอดมินช่อง JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ อ่านะครับมาพบกันตามสัญญาสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับนะเป็นคลิป test ของนี่ครับลูกค้าส่งของมาให้ <coughs> เราก็ต้อง test กันแบบนี้เลยนะครับ ขออภัยนะครับ อ่ะมาดูเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะครับ ตัวนี้นี่เลยครับ เวลาอ่าลูกค้าส่งมา test นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ของเป็นพันหรือจะหลักพันหลักหมื่นก็แล้วแต่นะครับ ส่งมานี่ครับ เดี๋ยวโอนให้ดูกันสดๆนี่เลย นะฮะลูกค้าส่งมาแล้วเลขบัญชีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต test ของนี่ผมจะต้อง test แบบนี้ คือตัวนี้นะครับต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สี่ ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับ ของแต่ละชิ้นที่เข้ามานะครับ สี่ ชั่วโมงอย่างต่ำมากสุด สิบ ชั่วโมง เพราะว่าอะไรเวลาเราเอาไปเล่นกันแห่งานกันประมาณนี้เวลาเล่นจริงไงใช่ไหมสามถึงสี่ชั่วโมงอยู่แล้วขั้นต่ำใช่ไหมอ่านะครับ นะเราก็ต้องทำการ test ทุกปุ่มว่าอ่าปกติไหม knob ต่างๆ หมุนได้ไหม นะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับ อ่าศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับหมุนได้หรือเปล่านะครับเบอร์ลง volume ใช้งานได้ไหม Super Strat หรือว่าจะเป็นโซโล่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่าเราจะให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยเราจะเปิดค้างไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเลขมันวิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งปื๊ดแสดงว่ารวนนะเราก็จะส่งกลับให้ ถูกไหมอ่านะแต่แต่นี่ลูกค้า confirm ว่ามันไม่รวนนะครับ ผมก็เช็คแล้วว่ามันไม่รวนนะครับเห็นไหม นะแต่แต่คือของที่จะเข้ามาแต่ละชิ้นเนี่ยผมต้องสแกนก่อนแล้วนะครับ เบื้องต้นนี่คือต้องสแกนก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่ารวนเนี่ยเราก็ไม่รับอยู่แล้วเนาะเออเพราะว่าเราขี้เกียจไปซ่อมจริงๆครับ เรารับมาเพื่อ ต้องบอกตรงรับมาเพื่อไปขายต่อถูกไหมเพราะฉะนั้นสินค้าก็ต้องสมบูรณ์ถึงมากที่สุด เพราะว่าเราสแกนก่อนหน้านี้แล้วไงอ่าให้ลูกค้าส่งคลิปมาดูแล้วถูกไหมอ่าแล้วก็ส่งคลิปอ่ามาดูแล้วก็มา test กันนะครับอ่าพอของถึงปุ๊บอ่ะเดี๋ยวโอนกันสดๆนี่ให้ดูเลยนะครับว่า โอนกันจริงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าลูกค้ารายต่อไปเนี่ยจะได้มั่นใจได้เลยว่าเราอ่า วิธีแบบนี้ มีที่เรามีที่แอดมินJUMBOH GUITAR FIRE หลายๆคนเอ้ยฟังดูเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะทำไมแปลกจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แปลกหรอกครับผมเดี๋ยวนี้โจรมันเยอะครับนะฮะแต่ถ้าคุณไม่ได้ส่งมาคุณก็ไม่ต้องซีเรียสครับนะคุณก็แค่ไม่ได้เงินหรือเอาไปขายเองก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็มีคนส่งให้ทั้งประเทศอยู่แล้วถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ใครที่ส่งมาก็ได้เงินแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือถ่ายถ่ายให้ดูเลยนะครับอ่านายบุญลือโอเค นะฮะไทยพาณิชย์โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมโอนให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ นี่เลยเห็นไหม เนี่ยจะได้ จะได้เห็นกันเลยว่าของเราเนี่ยขายจริงส่งจริงแล้วก็รับซื้อจริงๆแบบนี้เห็นไหมอ่านะครับยอดเงินของคุณไม่พอโอนนะครับตอนนี้ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะฮะ นะฮะเพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่ารับซื้อเยอะมากๆนะครับเนี่ยเราก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะรับซื้อทั้งประเทศเลยนะครับตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่า คือไม่ว่าใครก็ส่งมาเดี๋ยวมีส่งมาอีกนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปดูอีกพวกมูมูเออร์อะไรพวกนี้คือแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลย ครับอ่ะไทยพาณิชย์นะ อ่าเลขบัญชีโอเคครับ ผมก็จะให้ลูกค้าเนี่ย ส่งเลขบัญชีมาเลยอ่าโอเคค่าเอฟเฟกต์ อ่าโอเค อ่ะโอเคนี่ ทำรายการเสร็จเรียบร้อยนะขออนุญาตไม่ไม่ไม่ให้ดูตรงนี้แล้วกัน อ่าขออนุญาตปิดยอดไว้แล้วกัน อ่ะนี่ก็ได้เห็นไหมอ่าให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมโอนสำเร็จนี่คือโอนแล้วเห็นไหมแล้วส่งสลิปให้กับลูกค้าก่อนนะครับนี่แหละครับ คือคุณส่งมายังไงคุณก็ได้เงินเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหมอ่าปิดยอดไปก่อน เนี่ยเห็นครับโอนสำเร็จแล้วเห็นไหมอ่าเนี่ยครับ นี่คือถ้าถ้าเกิดคุณส่งมายังไงคุณก็ได้เงินนะครับแต่ว่าเราต้องคุยกันก่อนนะว่ามันปกติหรือเปล่าหรือว่าเรารับไหมอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราก็จะรับในเรื่องของอ่าพวก multi effect เนี่ยคือเรารับอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าพวกก้อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่สายก้อนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นก้อน BOSS อะไรพวกนี้ก็ ก็รับอยู่นะครับเพราะว่า BOSS เนี่ยมันค่อนข้างจะไปง่ายนะเราเราเน้นในตลาดคนที่เขาเรียกว่านิยมที่สุดนะครับ นะเราเน้นในตลาดที่แบบว่าเอ้ยเอามาถึง อ่ามันไปได้นะครับมันไปได้แล้วมันหมุนต่อได้เพราะว่าเราหมุนทุกวันเราพยายามช่วยเหลือนักดนตรีนะไม่ใช่ไม่ช่วยนะเราพยายามช่วยเหลือนักดนตรีคือรับซื้ออ่ารับซื้อก็ช่วยรับซื้อคือเขาก็ได้เงินไปใช้จ่ายในเรื่องครอบครอบครัวเขาถูกไหมอ่าก็ถือว่าเป็นการได้บุญด้วยนะครับนะเราเราเราก็ต้องหมุนของหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่านี่คือถ่ายให้ดูเลยเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ นี่แหละครับนี่คือวิธีการอ่ารับซื้อของยาพวกจะไฟนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับนะหลายๆคนเห็นไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะเขามีการรับซื้อกันอย่างแบบอย่างนี้ด้วยนะครับอ่ามีครับมีที่แอดมินจะพวกจะไฟนะครับนะครับใครไม่ทำผมทำครับ <laughs> ใครไม่ทำผมทำอยู่คนเดียวนี่แหละฮะนะเพราะว่าอะไรเราเราคือเรา เราต้องบอกเลยว่าเรามั่นใจในเครดิตของตัวเราเองมากเราพูดกับตัวเองเสมอว่าเราไม่เคยโกงใครเห็นไหมส่งมาคุณก็ได้เงินแบบนี้เห็นไหมเราเทสผ่านคุณก็ได้เงินอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ไม่ส่งมาก็คือไม่ได้เงินก็แค่นั้นเองครับนะคุณก็ตามยถากรรม <laughs> ไม่ใช่ เออแต่เล่น อ่ะเลยครับพอรับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะตั้งเสียงให้ทันทีเลย นะครับเพราะว่าเราต้องอรีบปล่อยของออกไวๆ หลายๆคนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมพี่JUMBOHมีของเยอะจังอะไรอย่างนี้ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่ามือสมัครเล่นกับมืออาชีพมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมอ่าคนเป็นนักขาย มือสมัครเล่นก็แค่จับมาขายไปแต่ถ้ามืออาชีพนี่คือต้องรีวิวแบบนี้จริงๆแล้วก็ทำจริงๆแล้วโปรไฟล์ต้องแบบว่าต้องเป็นตัวจริงๆนะครับตัวแบบว่า คือ เข้าไปใน Facebook ก็แบบโอ้โห อลังการงานสร้าง มีตัวตนจริงคนนี้จริงคนนี้มีรีวิวทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ ทั้ง Google มีหมดนี่ครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพทางโลกออนไลน์เลยนะครับอ่านะเราก็ ทำอย่างนี้ของเราอยู่แล้วเห็นไหมอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ต้องมีลูกค้า มี คนต่างๆมาส่งให้เราทุกวันอยู่แล้วด้วยนะครับอ่าเพราะว่า เราค่อนข้างจะชัดเจน คุณส่งของมาคุณก็ได้เงินถูกไหมอ่าเนี่ยนะครับมันตรงไปตรงมาไงนะเราเป็นคนจริงใจเราบอกไงเราเรากล้าพูดทุกคลิปว่าเราเป็นคนดีเราคนจริงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลายๆคนส่งมาเขาก็ได้เงินไงถูกไหมอ่านี่กำลังเช็คดูว่าเข้าหรือยังนะเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะ อ่ะในระหว่างที่เช็คเราก็มาตั้งเสียงกันนะครับเราก็จะ พวกนี้ผมบอกตรงว่าผมหลับตาตั้งยังได้เลยนะเพราะว่าอะไร คือมันมาบ่อยมาก อ่าเห็นไหมอ่าได้ละ อ่าอย่างเงี้ยนะ อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับได้แล้วหนึ่งเสียง เสียงคีนผมก็จะตั้งมันแบบว่าอ่าพวกดีเลย์ด้วยอะไรด้วยนะต่างๆนานาไปนะครับ อ่านะครับเสียงต่อมาเสียงคอรัสนะครับ เนี่ยเห็นไหมอ่าให้ดูผมให้ดูนิดนึงนะผมให้ดูนิดนึงนะอ่าคำที่ลูกค้าบอกเห็นไหม ให้ดูเห็นไหม อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังอันนี้ให้ดูเฉยๆนะ เรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่เห็นไหม นี่คือได้เงินแล้วนี่แหละครับนี่คือ อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นสังคมนะครับสังคมจะดีได้นอกจากเราชัดเจนเราชัดเจนเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับผมนะทุกอย่างมันจะเรียบร้อยแล้วก็เรียบง่ายแล้วมันจะได้ดั่งใจคุณ วันนี้ คุณต้องตั้งคำถามว่าคุณชัดเจนหรือยังคนอื่นเขามีเงินกันเยอะแยะ นะครับมันอยู่ที่เราจะไปนั่งในใจเขาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ซื้อแล้วเราจะไปโทษเขาเฮ้ยไม่มีเงินไม่ใช่นะอย่าไปโทษคนอื่นครับต้องดูตัวเองว่าเราอ่ะ ไม่ใช่เขาไม่มีปัญญาซื้อเขามีปัญญาซื้อแต่คุณเองมีปัญญาขายเขาหรือเปล่าถูกไหมอ่านี่ต้องต้องมองตรงนี้เลยนะครับต้องมองเลยว่า ทุกครั้งนะผมไม่เคยเอาลูกค้ามาประจานเลยนะครับผมทุกครั้งที่มันมีนะขายได้กับขายไม่ได้มีหมดนะครับ ขายไม่ได้เพราะอะไรต้องคิดนะ คนส่วนใหญ่ไม่คิด คนส่วนใหญ่จะโทษลูกค้าว่าเอ้ยลูกค้าแม่งไม่พร้อมไม่มีตังค์เอาลูกค้าไปประจานในกลุ่มกันอ่าเพราะฉะนั้นผมไม่ทำ just say no ผมไม่ทำ นะแต่ผมจะย้อนกลับมามองตัวเองว่า ทำไมเพราะอะไรถึงปิดไม่ได้เพราะอะไรถึงขายไม่ได้ต้องย้อนมองตัวเอง นะครับไม่ใช่ไปด่าลูกค้าเฮ้ยแม่งกระจอกไม่มีตังค์ซื้อไม่ใช่เขามีเงินอยู่แล้วล่ะถ้าเขาไม่มีเงินเขาไม่มีปัญญามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้สามสิบสี่สิบปีหกสิบปีถูกปะเออเพราะนั้นอย่าไปดูถูกคนอื่น ให้ย้อนมองตัวเรานี่นะครับนี่คือเห็นไหม นี่คือความดีงามนี้ผมไม่ได้พูดอวยตัวเองนะแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้เอาจริงๆครับนะมันมีคนอย่างผมเนี่ยนะผมกล้าพูดได้เลยว่ามันมีอยู่จริงๆนะครับ นะคนที่ไม่เคยไปด่าลูกค้าคนที่กลับมองตัวเองด้วยซ้ำว่าเอ๊ะตัวเองผิดพลาดอะไรทำไมถึงปิดการขายไม่ได้ นะครับลดราคาก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วใช่ไหมเออนะทำไมเพราะอะไรเนี่ยตรงนี้ต้องกลับมาแก้ไข แน่นะครับนะเพราะว่าอะไรเรายังไม่ชัดเจนพอถูกไหมอ่าเพราะเราชัดเจนพอแล้วเนี่ย ใครก็ซื้อได้ใครก็มาซื้อเราถูกไหมใครก็เนี่ยเราส่งมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเนี่ยเห็นไหมอ่ามันอยู่ที่เราครับมันอยู่ที่เรานะความชัดเจนนะมันอยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะบางคนเนี่ย เอาจริง ไปมัวแต่ไปโทษคนอื่น ไม่ซื้ออะไรเงี้ยนะครับอย่าไปโทษคนอื่นครับอ่ะโอเค อ่าจัดไปนะครับใครเสพอ่า YouTube ผมอยู่ก็คุยกันไปเพลินๆเนาะอ่าเป็นสาระความรู้เป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะขายอย่างอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องว่าขายนี่ก็ได้นะครับคือถ้าคุณ ถ้าบอกตรงถ้าถ้าแบบนี้ ทุนคุณต้องเยอะมากพอจริงๆครับทุกอย่างต้องต้องใช้ทุนโอ้โหคุณคิดดูอ่ะตัวละห้าหมื่นสองตัวแสนแล้วใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีเงินเงินนอนอ่ะอย่าไปอย่าโอ้โหอย่ามาเล่นเลยตรงนี้มันมันลำบากจริงๆครับ นะอ่ะข้างหลังอีกชุดหนึ่งเท่าไหร่แสนหนึ่งอ่ะสองแสนก็ได้อ่ะเรามองแล้วแต่เอาตีกลมๆเลยนะไม่ต้องตีเศษเลยสองแสนก็ได้หนึ่งคุณต้องมี แล้วต้องมีเงินที่เย็นพอ นะกีตงกีตาร์อ่ะกีตาร์อีกใช่ไหมตู้แอมอะไรต่างๆรอบห้องโอ้โห นะครับรวมๆเลยในห้องในเกือบเกือบล้านนะครับบอกได้เลยนะครับเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มี ทุนน้อยอย่างผมเนี่ยนะให้คุณเริ่มต้นหาอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยทุนน้อยๆแต่แบบเออพอได้กำไรถูกๆได้ไถกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค ใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมติ คุณรับพารับมา แล้ว ส่งไปมันพังเอ้าทำไงต้นทุนหายเลยทีนี้ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คุณจะต้องมีทุนมากพอด้วยนะครับนะครับ แล้วคนเราเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกันไงนะ มันอยู่ด้วยกันคิดบวกคิดลบนะอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปเนาะอ่ะอันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับนะโอ้โหเดี๋ยวจะเลยเถิดกันไปเป็นไลฟ์โค้ดกันไปอีกนะ อ่าโอเคไม่เป็นไรครับผมนะเราให้กำลังใจกันเนาะเออใครมีปัญหามีอะไรสอบถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับ การทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่า มาไกลเกินฝันจริงๆครับ นะเรามีทุกอย่างนะที่มนุษย์ต้องการนะครับเรามีปัจจัยทุกอย่างเลยนะครับ นะแล้วก็ คือเราสำเร็จมาได้เพราะเราเราคิดบวกนะครับเราไม่คิดลบเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพชีวิตแล้วก็สิ่งของมันตอบคุณได้ว่า ผู้ชายที่กำลังพูดอยู่ต่อหน้าคุณเนี่ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เป็นคนดีจริงถ้าเขาเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่ติดกัญชาติดยาบ้าอะไรเขาไม่มาถึงทุกวันนี้และเขาไม่มีทุกวันนี้ เห็นไหมอันนี้คือหน้าสดๆของผมเลยนะครับ อ่าอันนี้คือหน้าสดๆของผมเลยเห็นไหม อ่านี่ครับก็คือ คนดีคนคิดดีมันใสออกมาจากหน้าตาเห็นไหมไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทาอะไรเลย เห็นไหมอ่าวันนั้นเนี่ยนะครับผมกล้าพูดได้เลยอีกอย่างนึงคือ แน่นอนครับเป็นคนดีมากๆเนี่ยเห็นไหมมีลูกค้าทักมาทุกวันทั้งวันเห็นไหมครับ เนี่ยผมนั่งตอบแชททุกวันเลยนี่ครับ อ่ารับครับผมรับครับ เห็นไหม เนี่ยรับซื้อรับขายกันทั้งวันมีทุกวินาทีและทุกนาทีด้วยนะนับนับแบบนับเป็นนาทีได้เลยนาทีละคนได้เลยเอาจริงๆครับ วันหนึ่งตอบกันมันห้าร้อยหกร้อยเป็นพันคนก็มีครับคือเยอะมากๆนะครับแชทไหนไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าเราวันนี้เราต้องบอกได้เลยว่าเราก็ พอมีชื่อติดอยู่ในใจกับเขาบ้าง <laughs> อาจจะไม่ได้ดังอะไรนะแต่ก็พอมีชื่อติดอยู่ ในหัวใจของใครหลายๆคนที่กำลังติดตามผมแล้วก็ดูคลิปผมอยู่นะครับก็ หลายๆคนก็เออพี่เป็นไอดอลผมเลยอะไรเงี้ยเออนะผมก็รู้สึกแบบเขินๆอยู่เหมือนกันนะเออนะผมไม่ได้เป็นไอดอลใครหรอกนะผมก็เป็นตัวของผมนี่แหละนะแต่ว่าผมแค่ทำตัวให้มันชัดเจน ตรงไปตรงมาซื่อตรงนะครับเรื่องเงินนี่สำคัญที่สุดคุณต้องซื่อตรง เอาจริงๆครับคนเราเสียเรื่องเงินเพื่อนเสียเพราะเรื่องเงินมาหลายคนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าไปเสียเรื่องเงินนะครับถ้าเราเสียเรื่องเงินคือเรื่องเดียวจบเลย เรื่องไม่ตรงเวลาเรื่องเงินเนี่ยสำคัญสำคัญมากในการทำธุรกิจก็แล้วแต่ ในความ ของเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับคุณซื่อสัตย์กับลูกค้ามากเพียงใด คุณก็ได้รับผลของมันมากขนาดนั้นหรือทวีคูณเลย นะครับแต่ถ้าคุณคดโกงเพียงครั้งเดียว นะครับมันจบถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมจึงทำในสิ่งที่ผมพูดแล้วพูดในสิ่งที่ผมทำได้เท่านั้นพออย่าไปพูดอะไรที่เราทำไม่ได้ เขาเรียกว่าขี้คุย ถูกไหม อ่าหลายๆคนที่กำลังแบบว่าเอ้ยด่าคนนู้นคนนี้อยู่อะไรเงี้ย นะครับ เพราะว่าอะไรเขาเป็นคนขี้คุยเขาทำไม่ได้ไงถูกปะพอทำไม่ได้ปุ๊บมันก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยขี้คุยถูกปะคุยแล้วทำไม่ได้ไงแต่สำหรับผมทำให้ดูแล้วคุย อันนี้คือทำได้นี่คือไม่ได้เรียกว่าขี้คุยเห็นไหมเออมันแตกต่างกันตรงนี้แหละนะครับนะอย่าหาว่าผมสอนเลยผมครึ่งคนแล้วนะ นี่ตัวน้อยอยู่ข้างหลังเห็นไหมครึ่งคนมาแล้วครับนะฮะใครฟังผมวันนี้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คุณ ได้อะไรดีขึ้นเยอะนะฟังผมไปเรื่อยๆนะผมมีเคล็ดลับในการใช้ชีวิตในการดำเนินธุรกิจในการทำให้ลูกค้าชอบในการทำให้ลูกค้าปิดการขายได้ง่าย เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในไลฟ์หรือคลิปต่อๆไปใครฟังก็ขอให้โชคดีอ่ะจริงๆใครฟังจบขอให้โชคดีจริงๆครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเป็นหมองูหมอปลาหมออะไรนะเออนี่คือแบบว่า เล่าจากชีวิตจริงอ่ะของคนคนหนึ่งอ่ะในมุมของคนคนหนึ่งในโลกใบนี้ เล่าให้ทุกคนฟังว่าเออเอาชีวิตเขาเป็นอย่างนี้นะ ชีวิตเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เขามีวันนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคิดบวก สำคัญที่สุด I think คือความคิดนะถ้าคุณคิดบวก ขออภัยนะช่วงนี้นอนน้อยจริงๆแล้วก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสบาย <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนนะไม่ต้องคิดเยอะนะ <laughs> ผมไม่ได้ออกจากบ้านเลย <laughs> นะครับไม่มีหรอกไอโควงโควิดเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ออกจากบ้าน <laughs> นะครับ อ่ะเห็นไหม มีลูกค้าทักมาอีกแล้วของถึงยังพี่นะยังไม่ถึงครับผม รออยู่ครับ นะฮะรูปมาชัดๆครับ นะอ่ะเนี่ยครับคือเราทำงานให้คุณเห็นเลยอ่ะ เห็นไหม เออนะครับเราอาจจะพูดเสียงเบาไปนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมนะน่าจะเสพกันได้อยู่นะ เราก็จะบอกอยู่ว่าใครเสพก็ขอให้โชคดีอ่ะจริงๆนำแนวคิดนำความคิดไปประดับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอ่ะแล้วคุณเชื่อผมสักนิดหนึ่งอ่ะขอแค่นิดเดียวแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดคุณบางคน เปลี่ยนชีวิตเลย เอาจริงครับบางคนผมบอกเทคนิคไปนิดเดียวแค่นั้นเอง เขาเอาไปปรับใช้กับในชีวิตประจำวันเขาเขาเปลี่ยนชีวิตเลยจากไม่มีกลายเป็นมีกลายเป็นร่ำรวยกลายเป็นมี หลายๆคนไปดูได้เลยในกลุ่มในอะไรเงี้ย เยอะมาก ดูผมเป็นตัวอย่างไง เอ้ยพี่โบเขาทำไงวะอะไรไงวะถูกป่ะเออนะครับนะ แต่ยิ่งแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าจะมาทำแบบนี้เงินคุณต้องถึงพอด้วยนะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยคุณมีความคิดแล้วมันจะทำได้เลยมันยากมันยาก สายแจ็คอันหนึ่งนะครับถ้าคุณมีปัญหาการเงิน มันก็คือปัญหาแล้วแค่สายแจ็คเส้นเดียวนะ เอาผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่คิดบวกถ้าคุณมีปัญหาการเงินอยู่เนี่ยแค่คุณซื้อสายแจ็คเส้นเดียวแล้วส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยโดนลูกค้าตีคืนคุณก็มีปัญหาแล้วแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยนะครับที่จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ นะครับ ถ้าคุณไม่เจ๋ง หรือว่า เขาเรียกว่า อะไรไม่ ไม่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 ดีพอหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับนะเออเนาะมันยากอ่ะโอเคจัดไป ขายจริงส่งจริงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ